Hello, my lovely students. Welcome to English Online by Gucci. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ there is กับ there are นะครับ ในรูปของประโยคปฏิเสธนะครับ หลักๆแล้วเราสามารถใช้ได้ 2 แบบดังต่อไปนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ สำหรับแบบที่ 1 นะครับ ใช้ not หลัง there is และ there are not n o t อ่านว่า not แบบที่ 2 นะครับ ใช้ no หลัง there is และ there are no n o อ่านว่า no นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูการใช้ not ก่อนนะครับ not n o t นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ There is not there is not หรืออยู่ในรูปย่อดังนี้นะครับ there isn't there isn't นะครับ ต่อไปนะครับ there are not there are not หรืออยู่ในรูปย่อเป็น there aren't there aren't นะครับ หนึ่งนะครับ ใช้ not หลัง there is และ there are นะครับ เราสามารถใช้ there is not หรือเขียนย่อเป็น there isn't there are not หรือเขียนในรูปย่อเป็น there aren't เพื่อสื่อว่าไม่ได้มีสิ่งใดอยู่ ใช้โครงสร้างดังนี้นะครับ there isn't there aren't ตามด้วยปริมาณนะครับ ตามด้วยคำนามนับได้ เพื่อบอกว่าไม่ได้มีสิ่งนั้นในปริมาณเท่านั้น แต่มีมากหรือมีน้อยนั่นเองนะครับ ประโยคตัวอย่างเช่นนะครับ There isn't a cat in my house. There isn't a cat in my house นะครับ แปลว่าบ้านของฉันไม่ได้มีแมวหนึ่งตัวนะครับ หมายความว่าอาจจะไม่มีแมว หรือมีมากกว่า 1 ตัวก็ได้นะครับ หมายถึงมี 2 3 4 5 ตัว แต่ไม่ได้มี 1 ตัวนะครับ อ่านตัวอย่างต่อไปนะครับ There aren't three cats in my house. There aren't three cats in my house นะครับ แปลว่าบ้านของฉันไม่ได้มีแมว 3 ตัวนะครับ ก็อาจจะมีมากหรือน้อยกว่า 3 ตัวนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ใช้โครงสร้างนะครับ there isn't any และก็ตามด้วยคำนามที่นับไม่ได้นะครับ เพื่อบอกว่าไม่มีสิ่งนั้นอยู่เลย ก็คือไม่มีเลยนะครับ ประโยคตัวอย่างเช่นนะครับ There isn't any cat food in my house. There isn't any cat food in my house แปลว่าบ้านของฉันไม่มีอาหารแมวอยู่เลยนะครับ ก็คือไม่มีอาหารแมวเลยแม้แต่น้อยนะครับ ไม่มีเลย ต่อไปนะครับ ใช้โครงสร้างนะครับ there aren't any บวกด้วยหรือตามด้วยคำนามนับได้เป็นพหูพจน์นะครับ เพื่อบอกว่าไม่มีสิ่งนั้นอยู่เลยนะครับคำว่าพหูพจน์หมายถึงบอก2สิ่งขึ้นไปนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ There aren't any cats in my house. There aren't any cats in my house นะครับ จะสังเกตได้ว่าคำว่า cats เติม s นะครับ นั่นหมายความว่าอันนี้คือโครงสร้างบวกหรือว่าตามด้วยคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์แน่นอนนะครับ แปลว่าบ้านของฉันไม่มีแมวอยู่เลยนะครับ ไม่มีแมวเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้การใช้ not ไปแล้วนะครับ 2 ก็คือการใช้ no หลัง there is และ there are นะครับ เราสามารถใช้ there is no และ there are no เพื่อสื่อว่าไม่ได้มีสิ่งใดอยู่นะครับ ซึ่งได้แก่ ตามมาดูเลยครับ ใช้โครงสร้างนะครับ there is no ตามด้วยคำนามนับได้เป็นเอกพจน์นะครับ เช่น There is no cat in my house. There is no cat in my house แปลว่าบ้านของฉันไม่มีแมวอยู่เลย ก็คือไม่มีแมวเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้โครงสร้าง there is no ตามด้วยคำนามนับไม่ได้นะครับ เช่น There is no cat food in my house. There is no cat food in my house นะครับ แปลว่าบ้านของฉันไม่มีอาหารแมวอยู่เลย ไม่มีอาหารแมวเลยแม้แต่น้อยนะครับ อาหารแมวเนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ใช้โครงสร้าง there are no ตามด้วยคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์นะครับคำว่าพหูพจน์เนี่ยก็ต้องมากกว่า 1 ขึ้นไปก็คือ 2 3 4 ขึ้นไปนะครับ ตัวอย่างประโยคเช่น There are no cats in my house. There are no cats in my house. จะสังเกตได้ว่าคำว่า cats นะครับคำว่า cat เติม s นั่นก็คือเป็นพหูพจน์นะครับ ประโยคนี้แปลว่า บ้านของฉันไม่มีแมวอยู่เลยนะครับ ก็คือไม่มีแมวเลยแม้แต่ตัวเดียวนั่นเองนะครับสำหรับคำนามนับได้นะครับ ถ้าเทียบกันแล้ว ส่วนใหญ่เรามักจะใช้ในรูปพหูพจน์นะครับ อย่างเช่น there are no cats นะครับ มากกว่ารูปเอกพจน์นะครับ ก็คือ there is no cat นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ คุณครูก็มีใบงานมาให้นักเรียนได้ฝึกลองทำนะครับ ให้นักเรียนเติมนะครับ there isn't หรือ there aren't นะครับ ให้เติม isn't หรือ aren't ลงไปให้ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจทำนะครับ โอเค It's time to say goodbye. See you again next time. Goodbye.